อันนี้ก็ใส่บาตรยามเช้าๆนะคะ FC ทุกคน
รีบมาเลยไม่ได้เตรียมขนมมาเลยนะคะ
พี่สมพรบอกสาธุค่ะ จ้ะ อ่ะเดี๋ยวเรารับศีลรับพรเด้อนะคะ
นานาอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุค่ะโมทนาบุญนะคะ
สาธุกัน
นะคะจากอาจารย์พี่เป็นจันเพนสวัสดีค่ะ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะอันนิกกี้ก็มารับด้วยนะคะจ้ะนิกกี้ก็มารับนะคะ
เป็นเรื่องปกติ
นิกกี้บอกเห็นน้ำแล้วนะคะจะกินน้ำน้ำมีกินเยอะนะคะแม่บอก
น้ำมีกินเยอะ
นะคะพี่บัวสมสวัสดีเช้าค่ะกดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็มีการเปลี่ยนแปลง
จ้ะ อืม
มีการเปลี่ยนแผงนิดนึงนะฮะ ผมเดี๋ยวช่วงเช้านะครับประมาณ9 โมง
นะ
แต่ที่หาขาวดำก่อนนะ
พี่รวยรวย Channel สวัสดีค่ะพี่บัวสมสวัสดีค่ะ
รู้สึกว่า
ค่ะ
แอนชัยภูมินี่คือยังไม่ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไปชัยภูมิแล้ว เพราะว่าลุงบอกว่าชัยภูมิน้ำแห้งแล้ว น้ำลดแล้วต่อไปก็อาจจะไปที่ขอนแก่นเพราะขอนแก่นหนัก
โอเคขอนแก่นมวลน้ำอาจจะไปที่ขอนแก่นนะครับ
หนักกว่า เออใช่ใช่ใช่มวลน้ำหนัก อืม
ลองดูนะครับ
โอเคตามนี้ นะเพื่อนเอ็มก็จะกลับไปเก็บกวาดบ้านก่อนเนอะ
ใช่
น่าจะ
เมื่อวานน่ะ
<chuckles> พี่ดารินสวัสดีค่ะพี่ป๊อป
กลับมาแล้วก็มาเก็บเสื้อผ้า
อ๋อนะคะ
ยังไม่ทันได้พับเลย
อันนี้แดดออกเนาะคงไม่มีฝนก็คงจะเอาเสื้อผ้าไปตากเหมือนกันนะคะ จ้ะก็กว่าจะถึง9 โมงนะเราก็ทำงานบ้านน่าจะเสร็จแล้ว อืม วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะคะ จ้ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ จ้ะ นะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะคะของวันนี้วันนี้แม่ผู้ใหญ่ก็โทรมาบอกป้าแตนตั้งแต่เมื่อวานแล้วจองที่นั่งด้วยนะคะ
ไปได้ ก็ไปได้ก็เปลี่ยนชุดเป็นเสื้อสีดำเขานะ
อาใช่ค่ะ
เพราะว่าถามอาจารย์แล้วเขาบอกว่าไปเลยแกก็ดีใจที่จะมียูทูบเบอร์ร่วม
ใช่ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า
แม่จ้ะแม่ผู้ใหญ่ก็เมื่อวานก็เห็นทักเข้าไปพี่แอนไปดูลุง อ๋อพี่แอนไม่ลุงอาจจะคุยส่วนตัวค่ะ
เริ่มมีการเปลี่ยนแผนนะครับผู้ใหญ่ต้องเปลี่ยนชุดนะครับ
จ้ะ เดี๋ยวลุงคุยส่วนตัวอยู่เนาะเดี๋ยวให้ลุงเป็นส่วนตัวนิดนึง
ถ้าใครจะไปก็เปลี่ยนถูก
โอเคครับ
นะคะ
ยูทูบเบอร์ก็พ่อผู้ใหญ่
จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ